อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวีซีและแคลโนซีแครนเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยจ้าและเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะผู้ชายบ้านนี้เห็นแก่ตัว เดี๋ยวนะ ขวัญนึกก่อนนิดนึงนะคะว่า <laughs> มันยังไงนะคะการเห็นแก่ตัวของเขานะคะคือขวัญไม่แน่ใจนะคะว่าขวัญได้ยินมาได้อ่านมาจากคอมเมนต์หรือว่า จากข้อความที่เพื่อนๆส่งเข้ามานะคะคือขวัญจำไม่ได้แล้วคือขวัญเขียนหัวข้อนี้ไว้ตั้งแต่ขวัญได้รู้ว่าเออนะผู้ชายบ้านนี้คือเห็นแก่ตัวนะคะไม่รู้ว่าจากคอมเมนต์หรือจากข้อความนะคะคือจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานแล้วนะคะคือขวัญก็เลยเขียนหัวข้อไว้เพื่อที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะคือขวัญก็มานั่งนึกอยู่นะคะว่าที่เขาเห็นแก่ตัวคือมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะหรือว่าเห็นแก่ตัวเพราะว่าเป็นนิสัยของเขาหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ขวัญก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้นะคะว่าใครจะเป็นยังไงหรือว่าเขาจะเป็นคนยังไงอะไรยังไงคือไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแค่เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะไม่สามารถจะไปตัดสินเขาได้นะคะว่าเขาจะเป็นคนยังไงนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องของเขามันคือนิสัยของเขานะคะขวัญได้ยินมาตอนแรกขวัญก็เออเอะใจอยู่นิดนึงนะคะเพราะว่าขวัญก็ไม่เคยเจอนะคะเอาตรงๆว่าขวัญเนี่ยไม่เคยเจอเพราะว่าขวัญเจอแต่ผู้ชายแบบใจป้ำ <laughs> เออคืออย่างเช่นสามีขวัญเนี่ยแกก็เป็นคนใจดีนะคะเจอแต่ผู้ชายใจดีว่าง่ายๆแล้วกันนะคะคือมีเพื่อนปากีคนใจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ขวัญเห็นคือผู้ชายที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้เกียรติผู้หญิงมากนะคะเราจะไม่แบบถ้าสมมติว่าเราไปต่อแถวเขาอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอเคเธอไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราคือแซงไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องเห็นแก่ตัวนั้นนะคะ <laughs> คือขวัญก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเห็นแก่ตัวแบบไหนใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนค่ะซึ่งบางทีเนี่ยขวัญที่ขวัญเห็นเนี่ยคือการเห็นแก่ตัวเนี่ยมันหมายถึงแบบการที่เขาแบบ เหมือนเหมือนแบบไปกินข้าวแล้วแบบเขาไม่ยอมเลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเขาไม่ออกให้เราอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเขาให้เราเราให้เขาคือมันก็แฟร์ๆอยู่แล้วทุกคนค่ะต่างคนต่างก็แชร์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วเขาจะออกฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่คือถ้าเกิดว่า เขาเนี่ยให้แต่เราออกอย่างเดียวนั่นน่ะมันถึงหมายถึงว่าการเขาเห็นแก่ตัวนะคะเหมือนเราอยากได้อะไรสักอย่างเราก็ต้องซื้อเองไหมเราจะไปรอแบบให้เขามาแบบเออจะซื้อให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้คือแบบถ้าเราคิดว่าเขาไม่ซื้ออะไรให้เราเลยสักอย่างหนึ่งเขาเห็นแก่ตัวเหรอ <laughs> เอออันนี้คือความคิดของขวัญนะทุกคนค่ะซึ่งแบบถ้ามันแบบ เอาจริงๆว่าเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องในครอบครัวอะไรเงี้ยเหมือนแต่งงานกันไปแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนค่ะมันเป็นเรื่องสำหรับคนในครอบครัวไปแล้วนะคะที่ทุกคนเจอเนี่ยขวัญคิดว่าน่าจะแบบเออเป็นคู่ที่แบบสาเป็นสามีภรรยากันแต่งงานกันแล้วนะคะซึ่งแบบว่าสามีเนี่ยเห็นแก่ตัวหรือเปล่านะทุกคนค่ะแต่ขวัญไม่ได้เหมารวมนะว่าเขาจะเป็นกันทุกคนขวัญบอกว่าคือเอาง่ายๆว่าไม่เป็นทุกคนนะไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะเป็นนะทุกคนค่ะแต่ที่เป็นบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลว่าเออเนี่ยเขาอาจจะแบบเหมือนอยากจะบอกเราสักอย่างว่าเธอแบบระมัดระวังในการใช้เงินนะระมัดระวังในการที่แบบอยากจะได้อะไรแล้วต้องได้นะอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะเตือนเราว่าเออเนี่ยไม่ซื้อให้เราเพราะว่ามันเขามีเหตุผลที่ดีสำหรับเรามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่สามีภรรยาเนาะบางทีอ่ะทุกคนค่ะบางเรื่องผู้ชายเขาก็อาจจะมองทะลุปุโป่งอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเขาอาจจะมองเห็นอนาคตว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยเขาถึงห้ามเราเขาถึงไม่ซื้อให้เราเขาถึงแบบไม่อยากไม่อยากแบบเสียสละเงินก้อนนั้นนะที่จะเอามาใช้อย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์กว่าแล้วก็มาเสียประโยชน์ตรงที่แบบเอามาซื้อของไร้สาระให้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปมองแค่ตรงจุดนั้นนะทุกคนค่ะว่าเขาไม่เห็นแก่ตัวเขาไม่ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเราก็มองสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เขาดูแลเราดีกว่านะคะเออเอาง่ายๆว่าคู่สามีภรรยามันเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วคือบางทีนี่แบบสามีไม่แบบไม่ยอมซื้อของให้สามีไม่แบบยอมให้เงินอะไรอย่างเงี้ยคือสามีแบบ คือเห็นแก่ตัวแบบอะไรก็เออให้แต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แบบให้แต่คนในครอบครัวไม่สนใจภรรยาอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนค่ะหรือเพราะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราถึงไปตัดสินเขาว่าเออเนี่ยเขาเห็นแก่ตัวนะทุกคนค่ะมันก็อาจจะเป็นแค่ผู้ชายบางคนเท่านั้นเองนะทุกคนค่ะมันไม่ใช่ทุกคนนะคะซึ่งบางทีเนี่ยขวัญจะบอกเลยนะคะว่าผู้ชายบ้านนี้เนาะเขาก็แบบเออนั่นแหละจะบอกว่ารักครอบครัวมากไหมมากนะทุกคนค่ะผู้ชายบ้านนี้รักครอบครัวมากคือไม่ใช่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาจะไม่จากครอบครัวเขาไปไหนเลยนะทุกคนค่ะเขาจะอยู่กันอย่างนั้นแหละอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กจากเล็กๆนี่เป็นใหญ่ๆไปเลยทุกคนค่ะจนแบบมีหลายสิบหลายสิบชีวิตเลยในครอบครัวเดียวนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เออเขาก็อาจจะแบบนะเห็นเราเป็นแค่แบบจะไม่มันมันไม่มันไม่เชิงเรียกว่าของตายทุกคนค่ะมันอาจจะแบบว่าเขาอาจจะมองว่าเราเก่งเราทำได้เราหาได้เราไม่ต้องแบบไปรองอมืองอเท้าขอจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าเห็นแก่ตัวสำหรับเขากับสำหรับเรามันคนละความหมายกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออนะบางทีขวัญฟังแล้วขวัญก็รู้สึกว่าเออเธอแบบถ้าแบบมันแค่ผู้ชายคนเดียวที่เธอเจอมาเธอก็อย่าไปเหมารวมกับแบบผู้ชายคนอื่นที่เขาดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเธอบอกว่าผู้ชายบ้านนี้แบบเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเหมือนมันเหมือนความหมายแบบเธอกำลังเหมารวมเขานะว่าเขาไม่ดีอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นทุกคนทุกคนนะมันแค่บางคนเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะ คลิปวิดีโอนี้มันก็อาจจะแบบจะว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่เชิงนะทุกคนค่ะนะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนะทุกคนค่ะนะที่ขวัญเล่ามาเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยฟังคลิปวิดีโอแล้วนะคะมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรเนี่ยสามารถสอบถามมาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook เนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ขวัญด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปที่ขวัญจะลงนะทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะทุกคนค่ะนะขวัญก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่เขาแบบอยากรู้ความรู้สึกว่าเออคนที่ถึงหมื่น sub แสน sub อะไรเงี้ยเขารู้สึกกันยังไงทุกคนค่ะขวัญก็แบบอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันไม่ไม่ได้อยากดังอะไรนะทุกคนค่ะแต่อยากรู้ว่าเออความรู้สึกตัวเองแบบถ้ามีคนแบบดูถึงเอ่อ หมื่นวิวอะไรเงี้ยแสนวิวอะไรเงี้ยล้านวิวอะไรเงี้ยจะรู้สึกยังไงทุกคนคะขวัญก็อยากเป็นคนไทยหนึ่งคนที่แบบอยู่ประเทศปากีสถานแล้วแบบมีคนแบบมาติดตามชีวิตขวัญอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ <laughs> ซึ่งคือแบบต่างประเทศต่างประเทศคือเอาง่ายว่าประเทศอื่นอะคือมีคนไทยแบบทำคลิปวิดีโอแล้วแบบดังเปี้ยงป้างอะไรคือมีเยอะแล้วทุกคนค่ะแต่ปากีสถานเนี่ยมันมีคนมาทำคลิปแต่มันไม่ได้เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เขาแค่มาเที่ยวแล้วก็แบบกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ขวัญนี่ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ขวัญก็เลยแบบอยากรู้สึกว่า เออเนี่ยยังมีคนไทยแบบอยากตามติดชีวิตคนปากีอยู่หรือเปล่าเนี่ยคนไทยในปากีสถานเขาใช้ชีวิตกันยังไงทุกคนค่ะขวัญก็จะพยายามแบบทำให้มันดีที่สุดนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบนะคะแล้วก็สามารถบอกขวัญได้นะคะว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนอาจจะไปสัมภาษณ์พี่คนไทยในปากีหรือว่าอาจจะไปติดตามชีวิตแบบคนในชนบทอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสขวัญก็อยากจะทำคลิปวิดีโอแบบนั้นนะคะเพราะว่าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยชอบใช่ไหมแบบเอออยากรู้ว่าการใช้ชีวิตของคนที่นี่มันเป็นยังไงเนาะขวัญก็จะพยายามทำคลิปแบบนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังหาลู่ทางอยู่นะว่าจะทำยังไงนะก็ให้คำแนะนำมาได้นะคะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาฟังคลิปวิดีโอเนาะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วทุกคนค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีจ้า